อร่อย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG นะครับตามที่ท่านผู้ชมเห็นเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะมาตำ เพื่ออะไรวะ
ลงทุนซื้อโค้กเลยนะ
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อผมเนี่ยไปแมคโครกับพี่เจนมานะครับแล้วเราก็เดินผ่านเดินผ่านครก แล้วก็
เออเดินผ่านโค้กก็ซื้อโค้ก
แล้วก็บอกกันว่าเฮ้ยอยากกินส้มตำเจนก็เลยบอกว่าทำเป็นเคยตำ
แล้วอย่าพูดอย่างนั้น เคยเคยทำตอนเด็กๆเขาว่าทุกคนทำเป็นหมดอร่อยหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
เด็กเลยเหรอ อืมเอาเป็นว่าผมอยากกินส้มตำแล้วกันแล้วผมขอให้ภรรยาทำให้กินแต่ว่าจะตำส้มตำเนี่ยมันก็จะดูน่าเบื่อนะครับก็เดี๋ยวจะมาตอบคำถามท่านผู้ชมด้วยละกันผมเพิ่งโพสต์ไปในแฟนเพจ PRIMKUNG นี่ก็เป็นครั้งแรกนะที่เจนจะตำส้มตำให้ผมกินปกติเจนก็จะมีทำกับข้าวบ้างเล็กๆน้อยๆจำได้ไหมล่าสุดทำอะไรให้เขากิน
จำไม่ได้
ไข่เจียวผมยังต้องทอดให้กินน่ะเหลือเชื่อไหมล่ะอ่ะส่วนผสมวันนี้ก็ตาม step นะครับส้มตำมีนี่กูต้องบอกมึงไหมว่าส้มตำมีอะไรบ้างเนี่ยอ่ะมีมะเขือฮะกระเทียมพริก มะนาวอันนี้คือ
น้ำปลา
น้ำปลาน้ำตาลปี๊บ
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวแล้วก็มะละกอ นะครับแล้วก็มีน้ำปลาร้าที่เพิ่งซื้อมา มา
เราควรจะตำเลยหรือว่าเราควรจะเปิดสูตร ได้ยินเสียงเหรอ
อ่ะใส่เลยกระเทียมเยอะไหมโอเค
ก็เทียบปริมาณมะละกอ
อ่าอ่าพอพอแล้วครับพอแล้วเออให้เขาตายเขาเขาอยากลองเขาอยากลองอะอย่างนี้เหรออันนี้คือการตำส้มตำเหรอ
อ่าแบบ
เฮ้ยไม่แย่ว่ะคุณผู้ชม คือผมไม่ได้กระแดะนะเว้ยคุณผู้ชมโอ้โหตำส้มตำไม่เป็นนะคือผมอ่ะกินส้มตำเป็นประจำอยู่แล้วแต่ผมไม่เคยทำไม่เคยจริงๆเว้ยคุณผู้ชมอ่ะชักใส่พริกเขาตำให้มาอืม
โอ้ ยเผ็ดตายเลย
พอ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 โอ้โหเยอะไปค่ะออกเม็ดนึง
เฮ้ยแต่มะละกอมันเยอะอ่ะหรือเราจะใส่ไม่หมดเอาเม็ดเล็ก
เหรออย่างนี้เหรออันนี้คือส้มตำเหรอ พอได้แล้วเนี่ยละเอียดแล้ว
ไม่ได้
ต้องเอาอีกเหรอ
โหเม็ดพริกที่เรายังไม่ละเอียด เขาจำได้แต่เขาต้องหลับตา
จริงเหรอต้องหลับตาเหรอ
หลับตาเดี๋ยวมันแสบ
เออได้อยู่เริ่มละเอียดคุณผู้ชมเริ่มละเอียดนะได้อยู่ฮะโอเค
เพราะว่ามัน
เฮ้ยมันก็ไม่ยากนะส้มตำเนี่ยผมดูตามร้านเนี่ยก็ง่ายๆนะคุณผู้ชมเนี่ยพอแล้ว
ไม่ ไม่เปิดสูตรจริงๆ
ไม่เปิดเราซัดเลยเราใส่นี่น้ำตาลปี๊บ นี่เหมือนที่ร้านเขาทำนะเขาอย่างนี้เลยนะโอเคน้ำปลาอ่ามะนาวอ่ะ แล้วก็น้ำปลาร้าเลยเหรอแค่นี้เหรอเฮ้ยง่ายจังวะ
มัน มันต้องคลุกก่อนอะ
นี่ไงได้แล้วมาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ยกินมาแล้ว
แล้วถ้ามันไม่เหมือนส้มตำทำไงวะเนี่ย
นี่น้ำปลาร้าใส่กี่ช้อน
ใส่
แล้วไม่รู้สูตรด้วยไม่เคยทำกันด้วย
มัน
อ่ะใส่สามเลยสามช้อน
ไม่เหมือนมันขาดเลยอะ
จะขาดอะไรอ่ะครบแล้ว
ไม่รู้ หรอ
ใช่เนี่ยส้มตำ
ทำไมเขารู้สึกว่ามันแบบไม่เหมือนวะ
โอเค
เออว่าใส่หมดเลย
นี่ใส่หมดเลยใส่หมดเลย อ่าเนี่ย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 อันนี้คือส้มตำแล้วที่รักเนี่ยพอมันมีถั่วฝักยาวพอมันมีมะเขือเทศมันคือส้มตำคุณผู้ชม ใช่เปล่า เฮ้ยดูดีหน้าตาดูดีคุณผู้ชมเดี๋ยวใส่จานให้ดูใส่แล้วป่ะ
ใส่เลย
อ่ามา
เขากลัวว่าแบบว่าเราจะใส่เครื่องไม่ถึง
อ๋อเหรอปรุงปรุงใหม่ไหม
เดี๋ยวค่อยปรุงก็ได้เดี๋ยวต้องชิม
อ่าใครชิมอ่ะที่รักชิมเหรอ
ที่รักไง
แต่กลิ่นมากลิ่นปลาร้า
ใช่ก็มันใส่ปลาร้าไงอุ้ยแต่มันก็ได้อยู่
ใช่ เออ
เหมือนส้มตำอยู่
เฮ้ยท่านผู้ชมไม่น่าเกลียดนะเขาว่านะถ้าที่เรารู้สึกว่ามันขาดเนี่ยมันขาดปูดอง
เออไม่ได้
ใช่ไหมถ้าใส่ปูดองเนี่ยคือผมหาซื้อไม่ได้จริงๆคุณผู้ชมที่แมคโครมันไม่มีผมเลยแบบไปซื้อกุ้งมาด้วยแต่ก็ไม่ได้ใส่ลงไป
จริงๆเราน่าใส่ขนมจีนไหมที่รักชอบกินไม่มี
เออมีขนมจีนมีปะ ไม่มีขนมจีนนะดิหุย กินมานะเราขอชิมเลยได้ปะ
ได้เขาว่าถ้ามันจะอร่อยก็เพราะปลาร้าแค่นั้นเอง
มันอร่อยเพราะฝีมือเราสิ หน้าตาแม่งดูดีมากคุณผู้ชมผมกล้าพูด
แต่คำใหญ่ๆ
คำใหญ่เลยเหรอ มันจะเสี่ยงไปเปล่า
เผื่อแบบว่าเราจะได้เติมเพิ่มไงน้ำปลาอะไรเงี้ยน้ำปลาไม่น่าเติมหรอกมีปลาร้ามะนาวน้ำตาลปี๊บอะไรเงี้ย มันเป็นไงอะจืดเผ็ด
โคตรเผ็ดแต่ปลาร้าโคตรอร่อยคุณผู้ชมไม่ให้ดูไม่ให้ดูแบรนด์ ผมไม่ได้จ่ายเราแต่อร่อยอ่ะอยากลอง เป็นไงพูดเลยตรงๆนี่คือการทำส้มตำครั้งแรก
อืมก็อร่อยนะ เขาว่ามัน
เฮ้ยที่ร้านเราเปิดร้านไหม
ไม่น่าได้ มันไม่น่าจะต้องปรุงเพิ่มแล้วอ่ะ
ใช่เขาถึงบอกว่ามันพอดีแล้วแต่มันเผ็ด
เออแต่เผ็ดมาก
มันเผ็ดแบบ โอ้ยเผ็ดว่ะ
เฮ้ย
คือเราใส่ ทั้งพริกเม็ด ทั้งพริกแห้งไงขออนุญาตใส่น้ำตาลเพิ่มนิดนึงนะครับผมว่า
เผ็ดไป
มันเผ็ดไปมันเผ็ดไปหน่อยเนี่ยผมว่าได้แล้วอันเนี้ยจริงๆอ่ะที่รักมะนาวอ่ะเราต้องบีบแล้วเราโยนเปลือกลงไปเลยเขาเคยเห็นในร้านเขาทำ
เดี๋ยวมันขม
โอ้ ตัวตัดเลยอย่าบอก
แต่แบบเปลือกมะนาวล้าง
มันไม่ได้แล้วใส่จานพร้อมเสิร์ฟนี่คือส้มตำครกแรกที่เจนตำให้ผมกินแต่นี่คือส้มตำครกแรกที่ผมทำมีส่วนร่วมมาใช้คำนี้นะครับปกติก็ซื้อเอา
แต่เขาว่าเขา
หน้าตาดูดีนะ
ชอบส้มตำที่ทำเองมากกว่าร้าน
ทำไมอะทำไมอะ
ไม่รู้
อ๋อ
มันดูแบบมันดูเลียวส้มตำ
อ๋อมาดูอ่าเขาถือเขาถือ
มันก็หน้าตาเหมือนส้มตำอยู่นะ
น้ำลายแตกนะนั่งเช็ดน้ำลายกันด้วยนะรู้นะว่าน้ำลายแตกอะ
<laughs> ลงคลิปนี้สักเที่ยงคืนนะเชีย
น่าเรียกแม่มากินนะแม่นอนยัง
ไม่หลับแล้ว
แม่หลับไปแล้วเหรอ ของอร่อยขนาดนี้หลับพลาดจะบอกให้คุณหญิง เอียงให้ผัวเหลือเชื่อไหมล่ะ อร่อย คือไม่รู้ว่าอร่อยที่ปรุงหรือว่าอร่อยที่น้ำปลาร้าแต่แม่งโคตรอร่อยเป็นไง ท่านผู้ชม ได้ไหมอย่างงี้ ได้ ผมขอโซ้ยก่อนเลยเหงื่อแตกยันคอเลยฮะตอนนี้
ได้ งั้นก็ไม่ยาก
อืม
คิว แอนด์ เอ ที่รักอะ
นี่ไง
อ๋อต้องไปนั่งเหรอ
ไม่นี่เลยโอ้โหเผ็ดโอ้ พี่ปิมมีเมียกี่คน พี่มีเมียกี่คนแล้วครับคนไหนบ้างชื่ออะไรครับพี่เขาโพสต์ไปหน้าแฟนเพจว่าจะทำคลิปวิดีโอกับเมียขอคำถามหน่อย เดี๋ยวดูมันจัดให้ผมตัวถีบกล้องแตก มีคนเดียวดิคุณผู้ชม ชื่อเจน พี่ปิมเคยเที่ยวหมอนวดไหมฮะ มีดอยู่ไหนวะฮะกูหาแทงเนี่ย ไม่เคยเออเหลือเชื่อไหมนะคำถามพวกมึงเนี่ย เผ็ดเอออันนี้ดีเวลาพี่ทะเลาะกันหรือไม่เข้าใจกันพี่มีวิธีอะไรที่ทำให้คนสองคนมาคืนดีกันครับอืมเวลาเราทะเลาะกันอะเราคืนดีกันยังไง
ส่วนใหญ่มันจะแบบทะเลาะกันไม่ได้แรงพอแบบพูดไม่เข้าหูก็คือต่างฝ่ายต่างเงียบ
อืม อืม
เงียบไปสักพักเดี๋ยวก็มีเรื่องให้คุยกันเอง
ใช่ อร่อยที่รักอร่อย
เหมือนแบบว่าอารมณ์โกรธง่ายหายเร็วมันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ที่จะต้องมานั่งเคลียร์ด้วยนะบางทีมันก็แค่แบบนิดๆหน่อย
เวลาทะเลาะกันเนี่ยเราไม่ได้ทะเลาะกันเรื่องแบบนอกใจอ่ะนึกออกใช่ไหมฮะเวลาทะเลาะกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบพูดจาไม่เข้าหูส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องนี้ผมทำงานอยู่แล้วเจนก็จะเอาหนึ่งอย่างจากผมแต่ผมแบบเฮ้ยมันไม่ว่างอ่ะผมก็จะหันไปแล้วแบบ พูดจาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยบางทีผมควบคุมตัวเองไม่ได้ เป็นไบโพล่า นั่นแหละคุณผู้ชมก็จะมีโมเมนต์แบบนั้นนะครับพลาดไปสักพักหนึ่งส่วนใหญ่จะเป็นผมนะพอผมเริ่มรู้สึกเฮ้ยไม่เกี้ยกูพูดแรงไปเป็นบ่อยเรื่องเนี้ยที่ไม่คิดไม่ควรไม่ควรพูดคำนั้นถ้าอารมณ์ดีกว่านั้นจะไม่พูดคำนั้นออกไปผมก็จะเดินมากอดอะไรอย่างเงี้ยอยู่ๆเดินมาหอมอะไรเงี้ยแล้วเจนก็จะแบบเหมือนเขาเข้าใจเขาจะแบบอืมอะไรอย่างเงี้ยจะส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น
ใช่
จะไม่มาแบบถึงขั้นโอ้โห ขอขมาโหสิกรรมมันไม่ถึงขนาดนั้น
พอผ่านไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็หายงอน
โอ้ยโคตรเผ็ดเลยเว้ย แต่อร่อยนะเผ็ดแต่อร่อยมาก
โอเคอันต่อไป
อันต่อไปสมมุติว่าคนใดคนหนึ่งนอกใจกันแล้วให้อภัยกันยังจะกลับมารักกันเหมือนเดิมได้ไหม เออ
กำลังนึกอยู่
สมมุติเขานอกใจที่รักอะแล้วเขามาขอโอกาส
ได้เพราะว่า
ครั้งนั้นมันเผลอเผลอไผไป
แม่แอบดูใช่ไหมน่ะ
แม่กินเมา
เสียงประตูดังขนาดนี้แม่เดินออกมาเลย
ส้มตำแม่ทำเอง ลอง
ได้อยู่นะแม่หน้าตาเหมือนส้มตำอยู
ได้ เออหน้าตาดี
่
เป็นไงหน้าตาดีไหม
อยู่ เออ
อ่าแม่ตรงกลางตรงกลางเจอนะฮะเมื่อกี้แม่นอนไปแล้วเสียงดังตื่นเลย
เออหน้าตาดีอยู่
แม่หน้าตาพอได้ไหม
ได้อยู่ อืม เนาะ
เอาตรงๆเลย
ประจำ
มันก็เครื่องครับ
อืม เนาะ
ได้ได้ผมบอกแล้ว
อร่อยเพราะว่าน้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าดี
ใช่
มุกไหลเลย
ไม่มีปูดอง
เออถ้ามีปูดองหมอเด็กกว่านี้
มันสวย
ไม่ต้องแล้วไม่ต้อง โอ้โห
กินทุกวันเลยทีนี้ส้มตำ
โอ้โหนี่ไม่ตำมันครกแตกเลยนะ อ่ะ เมื่อกี้ถามอะไรนะพูดถึงไหนนะเรื่องนอกใจ
อ่า
ถ้าคนใดคนหนึ่งนอกใจกันจะให้อภัยและกลับมาคืนดีกันได้ไหมในมุมที่รักถ้าวันหนึ่งเขานอกใจที่รักในมุมไม่รักก่อน
ก็ก็ต้องดูสถานการณ์ก่อนว่ามันแบบไปลึกขนาดไหน
ไปลึกหมายถึงถึงขั้นมีอะไรกันอย่างนี้เหรอ
แบบว่า เออหรือว่าแค่คุยกันหรือว่าแค่แบบ
ถ้าถ้า อืม
จีบกันเฉยๆ ก็ต้องดูตรงนั้น
อ๋อ ก็ต้องดูด้วยจุดนั้นถ้าเป็นผมเหรอก็คงขายกัน นะครับ
อร่อย
ผมบอกแล้ว
หิว
อร่อยทำขายเปล่า
แม่ยังกะต้องย้ายไปแม่ทำร้านอาหารตามสั่งร้านขายกาแฟสดด้วย ดีอะ
แม่ยืนไหวเหรอแม่
ให้ตัวใหญ่ช่วยทำ
เหลือเชื่อไหมล่ะทำร้านอาหารตามสั่ง เหลือเชื่อจริงๆแม่กูเนี่ยแล้วทำร้านอาหารตามสั่งแล้วมีเงินแล้วผมไม่ต้องจ่ายเงินเดือนแล้ว
ไอ้โอ้มึงอ่ะ ก็หวังกินนะ
อ่ะผมตอบคำถามก่อน
อ่า
ถ้าเป็นผมและเจนแอบไปคุยกับคนอื่นถ้าถ้าเวคุยกับคนอื่นนะก็คงคุยกันอะว่ามันเป็นเพราะอะไรมันคุยเล่นมันเผลอไผหรือว่ามันยังไงเวไหนแต่ถ้าถึงขั้นไปมีอะไรกันกับคนอื่นเนี่ยแม่งไม่ได้ละมันไม่ใช่แล้วอะสำหรับผมนะครับ
แต่ละความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้เลยอะ
เรื่อง
เรื่องนอกใจอะโคตรเป็นไปได้ยากสำหรับเขานะแต่ตัวที่รักไม่รู้
อ่ะ อ่า
วันวันหนึ่งเขาคุยกับใครนอกจากที่รักแต่ที่รักคุยกับเพื่อนคุยกับใครไม่รู้ในเกมเยอะแยะอะไรเงี้ย
เพื่อนเพื่อนเพื่อนหมดเลยไม่มีหญิง
ก็ก็ใช่หมายถึงว่า
ไม่มีหญิงเลยเดี๋ยวนี้บีกงบีโก้ไม่เปย์
ฟังก่อนดีเขาหมายถึงว่าการพบเจอผู้คนที่รักมีโอกาสมากกว่า
อืม อ๋อถ้าเปรียบเทียบกับที่รักใช่ไหมเพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะนอกใจอ่ะมันมีมากกว่าที่รักนอกใจเขา
ใช่ ใช่
อืม
เขาคุยกับที่รักอยู่คนเดียวพอที่รักไม่ว่างเขาก็ไม่รู้จะคุยกับใคร อ่ะต่อ
พี่ปิมเคยคิดจะทำธุรกิจอย่างอื่นไหมนอกจากทำ YouTube อยากเปิดซ่องฮะ อย่าเป็นเพราะเราฮะ <laughs> ถามว่ามีไหมตอนนี้ก็มีอันนี้อันนี้ไม่ได้ชักชวนให้ไปลงทุนกันนะคือตอนนี้ผมศึกษาแล้วก็ลงทุนเกี่ยวกับพวก เอ็น เอฟ ที ไม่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 ชักชวนนะอันนี้บอกก่อนใครสนใจก็ไปหาดูกันเองนะครับพูดแค่นี้เดี๋ยวจะหาว่าพี่ปิมแม่งชักชวนลงทุนเนี่ยไม่
ลงทุนหมายถึงยังไงทำธุรกิจอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืมทำธุรกิจเหรอ
เป็นแบบเป็นชิ้นเป็นอัน
ตำส้มตำขายไงอร่อยขนาดนี้ใช่ไหม อะไรวะอะไร
เผ็ดอ๋อเผ็ด อร่อยเผ็ด
ใช่เผ็ดใส่พริกเยอะมาก
มันต้องอย่างนี้คุณผู้ชมส้มตำอ่ะ
ก็กินไปพูดไปมันก็เผ็ด
พี่ปิมคิดยังไงกับพ่อแม่ที่ไม่เคยรับฟังและไม่เข้าใจลูกคะจนเด็กคนนึงเนี่ยไม่กล้าพูดสิ่งที่อยู่ในใจออกไปได้แค่เก็บไว้ในใจอะ
ทำแม่ตอบนะ
ให้แม่ตอบเรื่องนี้
แม่ว่าแม่ ค่อนข้างนั่นกับลูกนะ
ใช่แต่
อืมคนอื่นเขาไม่เป็นแบบแม่ไง
เออ
เออหลายๆครอบครัวอาจจะไม่ได้เป็นแบบแม่ผม
บางคนแบบกดกดดันลูกมาก
ถ้าเลี้ยงลูกเออแบบตึงเกินไปมันก็ไม่ดีหย่อนเกินไป มันก็ไม่ดีผมว่าการเลี้ยงลูกอะยาก
ใช่คุณแม่บอกเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
เลี้ยงลูกอะยาก
เลี้ยงยากมากเลย
การเลี้ยงคนคนหนึ่งให้ให้เติบโตขึ้นมาผมว่ายากแต่ความรู้สึกผมนะ คนจะดีจะชั่วไม่ได้อยู่ที่สังคมมันอยู่ที่ตัวเราคนที่เกิดในพื้นที่ที่เอ่อมีเกี่ยวกับพวกเรื่องยาเสพติดเยอะก็ไม่ได้เป็นคนเลวร้ายไปซะทุกคนโอเคผมยังไม่มีลูกผมพูดไปก็อาจจะเหมือนแบบเออก็มึงยังไม่มีลูกนี่มึงพูดได้นี่แต่ต้องรู้สึกยังไงคนเป็นพ่อเป็นแม่ที่ลูกเลือกที่จะไม่ปรึกษาตัวเองอะแต่ปรึกษาคนอื่นผมว่ามันเรื่องใหญ่นะเป็นห่วงอันนี้ผมเป็นห่วงจริงๆ
แต่มึงกับแม่มึงมึงมีเมื่อก่อนมีเนี่ยมึงปรึกษาแม่ตลอดเลย
อืม
เราคุยเราเลี้ยงลูกก็ต้องเลี้ยงเหมือนเพื่อนเป็นทั้งพ่อแม่เป็นทั้งเพื่อน
ใช่ ผมเนี่ยมีอะไรผมคุยกับแม่ตลอดครับคุยตลอดคุยทุกเรื่องนะครับผมมีแม่เหมือนเหมือนเหมือนเป็นเพื่อนใช้คำนี้ดีกว่า
กับแม่คุยตลอด เราจะเลี้ยงเป็นเพื่อนเป็นทั้งลูก
อืมเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งผัวขาผัวขา <laughs> อีกสักคำถามครับผมพี่ครับผมเป็นแค่ตัวสำรองของเขา เปิดมาดราม่าเลยวะอ่าเขาเนี่ยมีแฟนอยู่แล้วครับพี่ปิมเขาบอกว่าเขาเนี่ยรักผมมากกว่ารักแฟน
เนี่ยมันถูกหลอกไง
อ่ะแม่ใจเย็นก่อนแต่เขาก็ไม่ได้เลิกกับแฟนเขานะครับผมควรถอยใช่ไหมครับแต่ผมก็ยังรักเขาอยู่ทำไงดี <laughs> หมัดตรงทีผู้หญิงบอกว่าเขารักเรามากกว่ารักแฟนใช่ไหมตามคำถามเราต้องรู้สึกยังไงที่ผู้หญิงพูดอย่างนี้กับเราถ้าวันหนึ่งมึงได้ผู้หญิงคนนี้ไปเป็นแฟนแล้วถ้ามันไปพูดอย่างนี้กับคนอื่นนะเออมึงคิดเรื่องนี้ไหมถ้าเขาไปพูดกับคนอื่นว่า เราอะรักเธอมากกว่าแฟนเราอีกนะเฮ้ยมึงโอเคเหรอไม่มีใครโอเคหรอกผมว่าไม่ไม่ไม่ควรมาถามคำถามอะไรอย่างนี้มันคือผมว่าน้องอะมันมีคำตอบตัวเองอยู่ในใจแล้วแต่ว่า
จริงๆมันคือแบบว่ามันก็ไม่ควรคิดอะไรตั้งแต่เขามีแฟนแล้วนะ
เฮ้ย ใช่ครับนะฮะ
ต่อให้เขาบอกว่าเขาชอบเราแต่เขามีแฟนไง
ใช่คนที่ใช่เจอเวลาในไม่ใช่ให้คิดซะว่าคนนั้นไม่ใช่ครับคุณผู้ชมคมไหม จำเข้ามาพี่พิมคิดว่าประเทศจะเจริญไหมครับโอ้ ผมไม่พูดแล้วกันนะครับท่านผู้ชมน่าจะเห็นอยู่ว่าทุกวันนี้อะไรมันเป็นอะไรนะครับก็ก็ไต่ตองเอาเองมันเป็นแบบเนี้ย ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงส่วนตัวผมอะก็โพสต์ด่าทุกวันนะ <laughs> ตามนั้นแหละคุณผู้ชมอ่ะ คลิปนี้พอแล้วเหนื่อยเผ็ดด้วยนี่ขอบคุณท่านผู้ชมมากนะครับก็ส้มตำอร่อยมากวันนี้เต็มสิบ
ก็ดีนะทำครั้งแรกแล้วไม่เฟล
วันนี้เต็มสิบผมให้ ให้เก้าเลยนะ happy มากๆวันนี้กับส้มตำขอบคุณมากครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านชอบไงฝากกดไลค์ subscribe ช่องด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเจอกันคลิปต่อไป บอกรักสามีหน่อย
ไม่เอา
ไปเป็ด